สวัสดีครับทุกทุกท่าน เมื่อวานนี้นะครับผมได้ทำการขายบอนสีฟอร์มกอใหญ่ๆนะครับผม วันนี้นะครับผมเนาะจะมาสลับ บอนสีนะครับที่มีไซส์ขนาดกลางๆนะครับผมทุกท่าน เพื่อให้บางคนนะครับ ชอบไซส์กลางๆนะครับผมอยาก เอฟไปเลี้ยงบ้างนะครับผมก็จะมีมาแบ่งอยู่นะครับสำหรับวันนี้ พามาชมบอนสีที่ผมทำการแยกขยายไว้นะครับผม ที่เป็นไม้แยกหน่อ เริ่มโตแล้วนะครับผมทุกท่านที่เป็นฟอร์มกอนะครับ สำหรับบอนสีพญาพันวังนะครับมีคนสอบถามมาหลายท่านพอสมควรนะครับผมวันนี้นะครับผมเนาะจะเอาไซส์กลางๆนะครับมาให้ทุกท่านนั้นได้ เอฟ นะครับผมไปเลี้ยงต่อนะครับผม สำหรับพญาพันวังไซส์ที่ผมขาย สองร้อยกว่าบาทนั้นก็คือไซส์นี้นะครับผมเพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมอันนี้คือไซส์สามร้อยกว่าบาทนะครับถึงสี่ร้อยนะครับผมทุกท่านมาดูกันนะครับผมว่ามีราคาไหนบ้างนะครับผม มาเริ่มกันที่กระถางแรกกันนะครับผมสำหรับพญาพันวังกระถางนี้นะครับเป็นไซส์กลางๆพร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับผมทุกท่านนะครับมีจำนวนอยู่ที่ มีจำนวนอยู่ที่ห้าต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับผมฟอร์มกอนี่ถ้าท่านใดเอาไปเลี้ยงนะครับผมไปขยับ ไซส์กระถางให้โตขึ้นนะครับผมเนาะเขาก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะพร้อมที่จะไปทำแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ สำหรับคนที่อยากได้บอนสีฮองเฮาแผงนะครับผมวันนี้มีมาแบ่งกระถางหนึ่งนะครับผม นี่ครับ นานๆทีจะเอามาแบ่งนะครับผมเนื่องจากทำจำนวนได้ช้านะครับผมเนาะเพราะว่า ตัวนี้นะครับต้องอาศัยการแผลงการกายจากธรรมชาตินะครับผมเขาจะมี ริ้วสีเขียวนะครับผมทุกท่านนี่ครับ ตัวนี้เพิ่นแผงมาจาก บอนสีนาคราชอีกทีหนึ่งนะครับผมหรือว่าบางคนก็เรียกฮองเฮาแผงนั่นเองนะครับผมทุกท่านเพราะว่าจะมี สีเขียวนะครับเปิดตรงหน้าใบนะครับผมเนาะกระจายนะครับผมทุกท่านซึ่งกระถางนี้มี หนึ่งต้นกับอีกหนึ่งหน่อนะครับนี่ครับในเง่าเพิ่นก็จะงอกเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อนะครับผมทุกท่านฉะนั้นถ้าใครอยากได้นะครับผมผมจะมาแบ่ง หนึ่งกระถางนะครับสำหรับ วันนี้ สำหรับต้นนี้นะครับผมเนาะผมจะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับผมทุกท่านเพราะว่าเป็นไม้ที่หายากพอสมควรนะครับผมเพราะว่านานๆทีอาจจะแผงมาต้นหนึ่งนะครับผมทุกท่านนี่ครับนิยมสะสมนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้ที่ ขึ้นริ้วสวยนะครับผมเนาะพอเราเลี้ยงไปนานๆนะครับบางทีบางทีเขาก็จะมีสีเขียวฮาร์ปกับสีแดงนะครับตัดกันจะสวยงามมากๆนะครับผมเนาะเป็นไม้หายากน่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับมีกระถางเดียวมาแบ่งนะครับสำหรับวันนี้ มาชมบอนสีพญาพันวังที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผมทุกท่านกระถางนี้นะครับผม เลี้ยงไปอีกสักหน่อยนะครับผมเนาะตัวนี้จะทำแม่พันธุ์ได้เลยนะครับผมเพราะว่า เพราะว่าเป็นไซส์กำลังโตนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนอยู่ที่ มีอยู่ห้าต้นกับอีกหนึ่งหน่อนะครับเป็นหกต้นนะครับผมทุกท่าน นี่ครับกอนี้นะครับผมใครที่เอาไปเลี้ยงต่อก็เหมาะเลยนะครับผม กระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับผมพร้อมที่โตแล้วนะครับผมความสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนเลยนะครับผม มาชมบอนสีปีกกินรีที่เป็นทรงใบโพกันดีกว่านะครับผมทุกท่านซึ่งตัวนี้นะครับทำกอได้ช้านะครับผมทุกท่าน นี่ครับสะโพกเพิ่นนะครับผมเนาะ ใบกะจะบเรียวยาวปันใดเด้อครับผมเนาะสำหรับ ปีกกินรีทรงใบโพตัวนี้นะครับผมทุกท่านนี่ครับนานๆมาทีนะครับผมกอนี้มีอยู่สี่ต้นนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่าน ไซส์กลางๆนะครับผมเนาะก็เหมาะเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เลี้ยงไปสักพักนะครับผมลายมันก็จะออกนะครับผมทุกท่านนะครับพอใบกำลังขึ้นนะครับผม มีอยู่กระถางเดียวเด้อครับผมผู้ใดทักมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ ตามหาทรง ใบมนๆอย่างนี้นะครับผมนี่ครับ มาชมบอนสีตระแม่กุสมาดูนะครับผมทุกท่านนี่ครับมีกระถางหนึ่งนะครับที่จะมาแบ่งวันนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี้ เป็นฟอร์มกลางๆนะครับผม มีจำนวนต้นอยู่ที่ มีจำนวนอยู่ที่ห้าต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่านนี่ครับ ได้เป็นฟอร์มกอห้าต้นเลยนะครับผม ความสูงประมาณสามสิบกว่าเซนถึงสี่สิบเซนเลยนะครับ มาชม พญาพันวังกระถางนี้กันนะครับ นี่ครับมาชมฟอร์มนี้กันนะครับผมอันนี้ก็ฟอร์ม กัดสีสวยแล้วนะครับผมเนาะกำลังโตนะครับผมทุกท่านนี่ครับ กอนี้นะครับผมเนาะมีจำนวนอยู่ที่ นี่ครับมีอยู่สี่ต้นนะครับผมทุกท่านนี่ครับความสูงประมาณสี่สิบกว่าเซนนะครับจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็ไปเลี้ยงต่อได้เลยนะครับผมทุกท่านไม่ต้อง ยุ่งยากนะครับแค่รดน้ำเฉยๆเขาก็จะเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการแทงยอดต่อเนื่องนะครับผมทุกท่าน มาดูราคาย่อมลงไปอีกนะครับผมเนาะตะละแม่กุสุมากระถางนี้นะครับผมไซส์ที่น่ารักมากๆนะครับผมเนาะเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะครับผมมีจำนวนต้นอยู่ที่ นี่ครับมีอยู่สี่ต้นนะครับผมทุกท่านนี่ครับ ก็แบบน่ารักนะครับเอาไปอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมอันนี้สำหรับคนที่ชอบน้อยๆนะครับผมเนาะน่ารักเอาไปเลี้ยงต่อเองเด้อครับผมเนาะแต่ว่าสีเพิ่นสวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับกอนี้ คนที่ราคาย่อมๆนะครับผมเนาะก็ มีให้เลือกนะครับผมประมาณนี้นะครับผม วันนี้มีไม้โบราณหายากตัวนี้นะครับผมเนาะมานำเสนอนะครับอันนี้คือบอนสีหงดะลุนนะครับผมทุกท่าน มีคนสอบถามมาหลายท่านเหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากตอนนั้นยังไม่กัดสีนะครับผมเนาะก็เลยยังบ่ได้นำเสนอนะครับวันนี้นะครับผมเนาะมีกระถางนี้นะครับผม มานำเสนอนะครับเวลาเพิ่นกัดสีนะครับอันนี้เพิ่นก็จะใบเรียวยาว สวยผิวเลยนะครับผมทุกท่านใบเขาจะคล้ายๆบอนสีฮกหลงนะครับแต่ว่าจะหายากกว่าและก็ลายก็จะสวยกว่านะครับผมเห็นไหมครับเขาจะเป็นใบเรียวๆยาวๆออกมาอย่างนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนต้นอยู่ที่สามต้นนะครับผมทุกท่านจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่านเพราะว่าค่าส่งก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทอยู่แล้วนะครับผมทุกท่านนะฉะนั้นต้นหนึ่งก็ตกบ่ถึงร้อยนะครับใครชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับผมเพราะว่า นานๆมาทีนะครับผมสำหรับบอนสีหงดะลุนนะครับผมเพราะว่าขยายพันธุ์ช้านะครับผมทุกท่านใครที่เลี้ยงบอนสีไม่ค่อยกัดสีสวยนะครับผมทุกท่านท่านก็ ลองเอาไปตั้งนะครับเปลี่ยนที่ตั้งใหม่นะครับผมเนาะให้เจอแสงแบบที่ผมทำอยู่นี่เด้อครับผมทุกท่านนี่ครับผมจะให้เจอแสงช่วงเช้านะครับผมเนาะขณะนี้บรรยากาศกำลังประมาณ แปดนาฬิกากว่านะครับผมทุกท่านนี่ครับ ซึ่งแดดก็จะส่องมาถึงประมาณห้าโมงเช้านะครับผมเนาะบรรยากาศของผมนะครับก็จะเป็นร่มลำไรนะครับผมทุกท่านเพราะว่าจะมี สวนยางนะครับคุมอยู่นะครับผมทุกท่านแล้วก็ผมจะตัดต้นไม้ตรงนี้นะครับผมเพื่อเปิดแสงนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็ เทคนิคการเลี้ยงของผมนะครับก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผมทุกท่านเพราะว่าเป็นเน้นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้อยู่แล้วนะครับผมทุกท่านใครที่ชอบ เลี้ยงแบบนี้เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับก็ติดตามไว้นะครับเดี๋ยวมาบอกเทคนิคเรื่อยๆสำหรับวันนี้ใครที่ชอบกระถางไหนเป็นพิเศษก็สามารถที่จะขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เด้อครับผมเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ